ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 317 ความกังวลของชายชรา เฮ้ย แม่ทัพใหญ่ท่านเข้าใจผิดแล้ว ราชาหนานเซี่ยได้หัวเราะออกมาอยู่หลายครั้ง งั้นข้าก็ขอแนะนำคนทั้งสองนี้เลย นี่คือฉูเทียนและเมิ่งชิงอู เป็นประธานและผู้ก่อตั้งหอการค้าปาฏิหาริย์หากกล่าวถึงหอการค้าปาฏิหาริย์ไม่ใช่ว่าท่านเองก็รู้จักไม่ใช่หรือ ใบหน้าของตงฟางเชียนถึงกับสั่นไปมา พวกท่านคือผู้ก่อตั้งหอการค้าปาฏิหาริย์อย่างนั้นหรือ ท่าทางของแม่ทัพอาวุโสเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เอ๊ะ นี่ช่างเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย การโฆษณาของหอการค้าปาฏิหาริย์มาถึงชายแดนขนาดนี้แล้วหรือ ฉูเทียนเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงขนาดนี้ ตงฟางเจียนได้ถอยหลังไปหนึ่งก้าวก่อนที่จะแสดงท่าทางเคารพอย่างสุดซึ้งต่อฉูเทียนและเมิ่งชิงอู การกระทำเช่นนี้ของชายชราถึงกับทำให้เมิ่งชิงอูรู้สึกเก้อเขินเลยทีเดียว นี่คือแม่ทัพชาญศึกที่มีชื่อเสียงของอาณาจักรหนานเซี่ยทำไมถึงได้ต้องแสดงความซาบซึ้งกับพวกเขาขนาดนี้กันนะ จากนั้นชายชราตงฟางเจียนก็รีบกล่าวออกมาว่า ก่อนหน้านี้กองกำลังของพวกเราเกี่ยวกับเรื่องเสบียงอาหารนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาอย่างมาก นอกจากนี้เหล่าทหารยังขาดสารอาหารอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะพยายามเติมเต็มอาหารที่ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยากที่จะช่วยสนับสนุนพลังความแข็งแกร่งต่อร่างกายของพวกเขาได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้พลังรบของพวกเขานั้นได้ถดถอยไปเป็นอย่างมาก การแสดงออกของชายชราตงฟางเจียนที่ได้กล่าวออกไปอย่างตรงไปตรงมานั้น เป็นการแสดงออกมาด้วยท่าทางที่ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับกล่าวต่อว่า ในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องสารอาหารและความแข็งแกร่งต่อร่างกายแล้ว เหล่าทหารของพวกเรานั้นสามารถที่จะทำงานได้ตลอดทั้งวัน และยังทำให้พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ด้วยอาหารกระป๋องของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น นับว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และยอดเยี่ยม ที่เพิ่มความสามารถของกองทัพของพวกเราเป็นอย่างมากเลย เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สนับสนุนความแข็งแกร่งของกองทัพพวกเราได้มากมายเลยทีเดียว อ๋อ ที่แท้ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ไม่แปลกใจเลยว่าท่าทางของชายชราตงฟางเชียนถึงเปลี่ยนไปเช่นนั้น ทันใดนั้นเอง ตงฟางเชียนก็เริ่มกล่าวอีกครั้งว่า เรื่องบุญคุณก็นับว่าเป็นเรื่องของบุญคุณ แต่ป้อมปราการแห่งนี้เหล่าสู่ไม่สามารถที่จะละเมิดกฎได้ ใบหน้าของแม่ทัพอาวุโสได้หันกลับไปในทันที ก่อนที่จะกล่าวออกมาเพิ่มเติมว่า สถานที่แห่งนี้ไม่สามารถให้พลเรือนเข้ามาได้ นับว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎของทหาร ราชาหนานเซียเมื่อได้ยินแบบนั้นแทบจะบ้าลมจับเลยทีเดียวแต่ก็ฝืนยิ้มออกมาพร้อมกับบอกกล่าวออกไปอีกครั้งว่า ท่านลุงท่านคิดว่าราชาเช่นข้าเป็นคนที่เลอะเลือนขนาดนั้นเลยหรือ ข้าที่เดินทางมาไกลถึงเพียงนี้จะมาสร้างปัญหาให้กับป้อมปราการแห่งนี้ได้อย่างไรกันแน่นอนว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่เอาเป็นว่าข้าจะให้ต้าเสวยจืออธิบายเรื่องนี้ให้กับท่านฟังก็แล้วกันนะ ตงฟางเจียนก็ชำเลืองมองออกไปเล็กน้อย พวกเจ้ามีเหตุผลจริงๆหรือ ถึงแม้ว่าตงฟางเจียนจะไม่ได้รู้จักกับต้าเสวยจือกู่เซียนซิวเท่าใดนักแต่ทว่าเขาก็ชื่นชมชื่อเสียงของต้าเสวยจือผู้นี้ดีเขาตระหนักได้ว่าคนผู้นี้เป็นเสาหลักของอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ อาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเขามากมายนัก แต่เมื่อต้าเสวยจือกูเซียนซิวได้เห็นท่าทางดื้อรั้นของแม่ทัพผู้นี้เขาก็อดไม่ได้เลยที่จะมีอารมณ์อยู่เหมือนกัน จึงได้รีบกล่าวออกไปว่า เรื่องที่จักรพรรดิอู่อานเดินทางไปยังรัฐซังนั้นท่านแม่ทัพคงได้ยินมาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าข้าได้ยินมาอยู่แล้ว จักรพรรดิอู่อานได้นำกองทัพออกไปเพื่อที่จะเข้าจู่โจมจัดการกับเผ่าเฉียนหยงไม่ใช่หรือไม่เพียงแต่นำกองกำลังออกรบหลายสิบครั้งแล้วทุกครั้งก็กลับมาพร้อมกับชัยชนะได้ทุกครั้งด้วย นั่นก็ใช่และนี่ราชาเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ตาสเวจือกู่เซียนซิวในเวลานี้ได้โอกาสพร้อมกับกล่าวออกมาด้วยเสียงดังที่ชัดเจนว่า จักรพรรดิอู่อานคงจะนำชัยกลับมาในไม่นานนี้เมื่อถึงเวลานั้นองค์ราชาก็จะทำการเตรียมทัพเพื่อบุกเผ่าเฉียนหยงทางภาคเหนือต่อ อะไรนะเตรียมตัวบุกภาคเหนืออย่างนั้นหรือ ตงฟางเจียนราวกับถูกฉีดเลือดไก่ขึ้นมาในทันทีใบหน้าตกกระสีดำหยาบกร้านตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงขึ้นมาในทันทีเลย จริงหรือถึงเวลาแล้วอย่างนั้นหรือนี่ เผ่าเฉียนหยงที่เกิดสงครามภายในอยู่หากว่าได้รับการกดดันจากภายนอกเข้าแล้วแล้วก็พวกมันย่อมไม่สามารถรวมพลังกันได้ตอนนี้การที่จะพิชิตดินแดนภาคเหนือจึงเป็นเรื่องที่จะรอช้าไม่ได้เลย ราชาหนานเซี่ยจึงพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความแข็งแกร่งของกองกำลังของพวกเราในเวลานี้การจะบุกเข้าโจมตีเผ่าเฉียนหยงนั้นนับว่าเร็วจนเกินไปแต่ทว่าอาณาจักรหนานเซี่ยของพวกเราในตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะพวกเรามีหอการค้าปาฏิหาริย์ ตงฟางเชียนถึงกับฮึกเหิมขึ้นมาทันที หากราชาหนานเซี่ยกล่าวว่าจะโจมตีเผ่าเฉียนหยงก่อนหน้านี้30 ปีตงฟางเชียนต้องห้ามอย่างแน่นอนเพราะว่าความแข็งแกร่งของอาณาจักรหนานเซี่ยนั้นยังไม่เพียงพอที่จะบุกเผ่าเฉียนหยงได้ แต่ในวันนี้อาณาจักรหนานเซี่ยที่ได้แข็งแรงขึ้นมากว่าเมื่อก่อนโดยมีจักรพรรดิอู่อานที่มีความสามารถเพียงพอที่จะพิชิตภาคเหนือได้ สมัยราชาหนานเซียรุ่นแรกนั้น ต้องการที่จะเข้าโจมตีเผ่าเฉียนหยง ที่แทบจะเป็นการกำหนดชะตากรรมนี้เอาไว้แล้ว หากแต่ไม่สามารถที่จะระบุเวลาได้ อาจจะอีก10 ปี 20 ปี หรือหลังจากนี้ต่อไปก็ไม่รู้ ซึ่งทำให้แม่ทัพเก่าแก่ของอาณาจักรหนานเซี่ยเช่นเขานั้น รู้สึกหวั่นเกรงยิ่งนัก ว่าจะไม่มีโอกาสแบบนั้นขึ้น แม่ทัพที่จวนจะปลดอายุแล้ว เขาแทบจะไม่เคยเสียใจเลยที่ต้องมาประจำการที่ป้อมปราการแห่งนี้ เพื่อคอยป้องกันเผ่าเฉียนหยงมาตลอด 50 ปี ก็ได้แต่คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้นำทัพออกไปยังแนวหน้า มันเป็นความปรารถนาสูงสุดของตงฟางเจียนที่ต้องการจะนำทัพบุกดินแดนทางทิศเหนือ เขาที่ต้องการที่จะตายในสนามรบ เพื่อทวงคืนทุ่งหญ้าเฉียนหยงกลับคืนมา ตอนนี้โอกาสที่ใฝ่ฝันนั้นก็ได้ปรากฏออกมาแล้ว จะไม่ทำให้ตงฟางเจียนรู้สึกดีใจและประหลาดใจได้อย่างไรกัน แต่ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความฮึกเหิมก็ตามที แต่ทว่าความร้ายกาจของเผ่าเฉียนหยงนั้น ทหารผ่านศึกเช่นเขารู้ดี เขาที่ไม่ได้ต้องการเกียรติยศชื่อเสียง และไม่ได้มีพลังที่มากมายเทียบเท่ากับจักรพรรดิอู่อาน แต่ทว่าด้วยการต่อสู้มามากมายนับไม่ถ้วนกับเผ่าเฉียนหยงตลอด 50 ปีนั้น มันทำให้เขาเข้าใจในความลึกลับ และความแข็งแกร่งของเผ่าเฉียนหยงมากกว่าใครๆ ทุ่งหญ้าเฉียนหยงแห่งนี้มีหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถมองเห็นกองกำลังที่แท้จริงของพวกมันได้ ถึงอาณาจักรหนานเซี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นมา แต่ที่จริงแล้วก็ยังเป็นอาณาจักรเล็กๆเท่านั้นเอง ในอดีตที่ผ่านมา อาณาจักรตาเซียที่มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมาก ยังต้องถูกทำลายลงจนย่อยยับจากเผ่าเฉียนหยงเลย แล้วอาณาจักรหนานเซี่ยในเวลานี้ที่มีขนาดเล็กลง เตรียมที่จะบุกดินแดนภาคเหนือจริงๆนะหรือ ตาเสวยจือกูเซียนซิวในเวลานี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถมองเห็นท่าทางของทหารเฒ่าผู้นี้ได้ เมื่อเห็นตงฟางเจียนได้แต่นิ่งเงียบ แน่นอนว่าคงจะกำลังรู้สึกขัดแย้งในใจตัวเองอยู่ จึงได้เผยยิ้มออกมาอย่างนุ่มนวลพร้อมกับกล่าวว่า ที่ได้บอกก่อนหน้านี้เกี่ยวกับหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น มันมีความลับมากมาย การที่จะกล่าวออกมาในที่แห่งนี้นั้น มันไม่สะดวกนัก ไว้มีโอกาสข้าและเหนือหัวจะบอกกล่าวต่อท่านเอง แต่ข้าจะบอกท่านง่ายๆว่า การเดินทางมาในครั้งนี้นั้นมีเป้าหมายอยู่ ใช่แล้ว ความลับอย่างหนึ่งนั้น แน่นอนว่ามันคืออาวุธพลังเวท เรื่องดังกล่าวนี้มันมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการทหาร นับว่าเป็นไพ่ตายที่มีอยู่ ในเวลานี้ไม่สะดวกที่จะเปิดเผยออกมา ราชาหนาเซียเองก็ได้กำชับเอาไว้แล้ว ตาเสวยจือกูเซียนซิวย่อมไม่กล้าที่จะกล่าวถึงอย่างแน่นอน จากนั้นตาเสวยจือก็ได้กล่าวออกมาเสียงดังฟังชัดว่า หอการค้าปาฏิหาริย์ที่ต้องเดินทางมายังป้อมปราการแห่งนี้นั้น มีเทคโนโลยีใหม่ที่ต้องมาติดตั้ง เป็นเทคโนโลยีในการรับส่งข้อความในทันที เมื่อตาสวยจือกู่เซียนซิวเริ่มที่จะอธิบาย ร่างกายของตงฟางเจียนถึงกับสั่นสะท้านด้วยความตื่นตะลึง จริงๆหรือ ในโลกนี้มีเทคโนโลยีที่ลึกล้ำขนาดนี้เลยหรือ หากว่าหอการค้าปาฏิหาริย์สามารถทำเช่นนั้นได้จริงๆแล้วก็ ด้วยการสื่อสารดังกล่าวนั้น จะทำให้การรบมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่ทำให้อัตราความสำเร็จในการวางแผนกลยุทธ์มีมากขึ้น แต่ยังสามารถทำให้เหล่าทหารมีชีวิตรอดในสงครามมากขึ้นอีกด้วย ตงฟางเจวียนนั้นเข้าใจเรื่องเช่นนี้ดี ในการรบนั้นยังมีสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์ทางการทหาร การคาดเดา และเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ต่างๆในแนวหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในสงคราม หากว่าสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่สนามรบได้อย่างรวดเร็ว ก็จะสามารถสอดแนมและเข้าโจมตีได้อย่างรวดเร็วราวกับเสือซุ่มรอเหยื่อ ด้วยข้อมูลต่างๆทางการทหารที่อยู่ในแนวหน้า หากว่าสามารถส่งต่อไปยังตำหนักจักรพรรดิได้ในพริบตา จะทำให้สามารถวางกลยุทธ์ทั้งถอยหรือบุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความล้มเหลวที่เกิดจากความล่าช้าของข้อมูลได้ แน่นอนว่าเพียงแค่ข้อมูลจุดเดียวของสนามรบนั้น ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ของสนามรบได้ แต่หากว่ามีเครือข่ายข้อมูลโดยเร็วได้ในพริบตา แน่นอนว่าย่อมสามารถบงการสนามรบได้อย่างแน่นอน หอการค้าปาฏิหาริย์ก่อนหน้านี้ ก็ได้นำเทคโนโลยีอาหารกระป๋องมาให้กับเหล่าทหารแล้ว ตอนนี้ยังนำเครื่องมือสื่อสารที่ล้ำค่าเข้ามาอีกด้วยเหรอเนี่ย ด้วยความแตกต่างนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าจะสามารถช่วยชีวิตเหล่าทหารได้อีกมากมายเท่าไหร่ ด้วยผลประโยชน์มากมายถึงเพียงนี้แล้ว ตงฟางเจียนรู้สึกซาบซึ้งต่อฉู่เทียน จนไม่สามารถอธิบายออกมาได้เลย ฉู่เทียนจึงเผยยิ้มออกมาอย่างนุ่มนวล พร้อมกับรีบสอบถามออกไปว่า แม่ทัพอาวุโส ตอนนี้พวกเราเข้าไปได้หรือยัง ท่านควรจะรู้ว่าหากสายไปเพียงแค่1 นาที อุปกรณ์ดังกล่าวนั้นจะเสร็จช้าไปอีก1 นาทีเช่นกันนะ ตงฟางเจียนรู้สึกชื่นชมฉู่เทียนเป็นอย่างมาก เหล่าสูหยาบคายแล้ว เชิญเข้ามาได้เลย เชิญเข้ามาได้ พื้นที่ในป้อมปราการนั้นไม่ได้ดูใหญ่นัก แต่ทว่ามีโครงสร้างที่ปิดมิดชิด ที่มีเพียงแค่ประตู2แห่ง ภายในนั้นเป็นกำแพงที่ปิดล้อมแข็งแกร่ง มีทางเดินยาวลึกเข้าไปด้านใน เป็นช่องทางที่ทหารสามารถนำพาหนะผ่านเข้าไปได้ โดยป้อมปราการทั้ง5นั้นเชื่อมต่อกันได้โดยสมบูรณ์ ป้อมปราการขนาดใหญ่ทั้ง5ถูกเชื่อมด้วยกำแพงยักษ์กระจายตัวห่างกันออกไป โดยมีกองกำลังประจำการ 600,000 นาย เพื่อป้องกันการโจมตีจากอันตรายรอบด้าน อาณาจักรหนานเซี่ยที่ใช้เวลาในการสร้างกำแพงนี้มาหลายสิบปี ทำให้มันมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก สามารถที่จะปกป้องอาณาจักรแห่งนี้ได้ เมื่อฉู่เทียนเข้ามายังกำแพงเหล็กแห่งนี้ เขาก็ได้จัดเตรียมคนหลายคนพร้อมกับต้าซวยจือ เริ่มต้นสร้างหอคอยคลื่นแม่เหล็ก หอคอยศิลาซ่อนเงา ตลอดจนหอคอยคลื่นแสงเหนือ โดยทำการสร้างทั้ง3อย่างไปพร้อมๆกัน ชูเทียนได้วางแผนในการติดตั้งสถานีกระจายเสียงแบบพิเศษ พร้อมกับสร้างลำโพงกระจายเสียง ในเวลาสำคัญจะต้องรอดพ้นจากการโจมตีและการเผาไหม้ได้ ชูเทียนได้สร้างห้องควบคุมพิเศษขึ้นมา พร้อมกับจุดที่จะสามารถออกคำสั่งการกระจายเสียงไปทั่วบริเวณได้อย่างทั่วถึง แม้แต่ออกไปด้านนอก ก็สามารถที่จะใช้ในการออกคำสั่งเข้ามาภายในได้ และยังมีการใช้เครื่องบันทึกเสียงอัตโนมัติ เพื่อที่จะรับข้อมูลที่อยู่ภายนอกป้อมปราการได้ด้วย หลังจากที่ตงฟางเชียนได้รู้ถึงความสามารถของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆทั้งหมดที่ฉูเทียนได้สร้างขึ้นมา แทบจะทำให้คราวของเขานั้นกระตุกด้วยความตกใจได้เลย ด้วยเรื่องทั้งหมดที่ฉูเทียนได้สร้างขึ้นมานี้ มันเติมเต็มความมุ่งมั่นของชายแก่อย่างเขา มันเป็นวันที่เขาได้เฝ้าฝันถึงมานานแล้ว ถึงขนาดที่ตงฟางเชียนได้บอกว่า ในวันข้างหน้า แม้ว่าเขาจะต้องตาย เขาก็จะช่วยเหลือฉูเทียนให้จงได้ นอกจากนี้เขายังได้มอบเหรียญตาอย่างหนึ่งให้กับฉูเทียน เป็นเหรียญตาที่ไม่มีใครกล้าที่จะหยุดเขาได้ในสถานที่แห่งนี้ ในช่วงเวลาที่กลางคืนค่อยๆปกคลุม หอการค้าปาฏิหาริย์ก็ยังคงดำเนินงานอย่างไม่หยุดหย่อน ราชาหนานเซี่ยที่อยู่บนหอคอยก็ได้จ้องมองออกไปรอบๆ ดวงตาที่คมกริบของเขาจับจ้องมองไกลออกไป ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยหมู่ดาว สรรพสิ่งช่างลึกล้ำ กว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด สายลมหวิดหวิว พัดพาความหนาวเย็นเข้ามา เป็นสัญญาณของตำนานที่กำลังจะถือเกิด ราชาหนานเซี่ยดูจะพึงพอใจเป็นอย่างมาก เขารู้ดีว่าเขานั้นไม่ใช่ราชาที่โดดเด่นอะไรเลย ทว่าก็ใช่ว่าเขาจะไม่สามารถเป็นสุดยอดราชาได้ โดยราชาหนานเซี่ยองค์แรกนั้นเป็นคนที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก ทั้งความสามารถและวิสัยทัศน์ เขาได้พยายามมากมายนับไม่ถ้วน พยายามที่จะปลูกฝังความสามารถในการต่อสู้ของประชากร ซึ่งไม่มีใครสามารถทำได้เช่นเขาเลย เขามีความต้องการที่ลึกซึ้งที่อยากจะแย่งชิงแผ่นดินนี้กลับคืนมา แต่นั่นก็นับว่าเป็นความใฝ่ฝันของราชาทุกคน นับตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นราชาหนานเซี่ยที่มีความสามารถทั่วไป ก็จดจำเรื่องดังกล่าวนี้ได้อย่างขึ้นใจเลย ราชาหนานเซี่ยในเวลานี้นั้น ถูกเร้าด้วยความรู้สึกที่อยากจะแย่งชิงทุ่งหญ้าเฉียนหยงคืนมา หากว่าเขาสามารถกู้คืนแผ่นดินต้าเซี่ยได้แล้วแล้วก็ เช่นนั้นแล้วก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยไม่ใช่หรือ ตงฟางเฮาสุดยอดราชาที่จะกลายเป็นคนที่ลูกหลานทุกรุ่นต่างก็สรรเสริญ อย่างน้อยที่สุดในมุมหนึ่งของทวีปแห่งนี้ ก็จะมีชื่อของเขาที่กลายเป็นตำนาน ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเสียงไอแคกๆที่นุ่มนวลดังผ่านเข้ามา ทำให้วิมานของราชาหนานเซี่ยแตกสลายในทันที ทำให้ภายในจิตใจของเขารู้สึกขุ่นเคืองอยู่ไม่น้อย หากแต่เมื่อหันกลับมาพบกับฝ่ายตรงข้าม ความขุ่นเคืองเหล่านั้นก็หายไปในทันที พร้อมกับกล่าวออกมาว่า ท่านลุง ท่านมาพบกับข้ามีอะไรอย่างนั้นหรือ ตงฟางเชียนได้กล่าวออกมาอย่างช้าๆ พร้อมกับกล่าวออกไปว่า เหล่าสูมีอะไรจะบอกกล่าวต่อองค์ราชา ราชาหนานเซี่ยก็ชำเลืองมองออกไปเล็กน้อยพร้อมกับสอบถามว่ามีเรื่องอันใดเป็นความลับอย่างนั้นหรือ ตงฟางเจียนก็เงียบไปสักครู่ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าบางทีคนอย่างหวังเทียนหลงนั้นก็ไม่ใช่คนดีนัก นี่ถึงกับทำให้ราชาหนานเซี่ยรู้สึกประหลาดใจ จอมพลหวังนั้นเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงจักรพรรดิอู่อานเองก็ยังมอบรางวัลให้กับเขาข้าเองก็ยังต้องมอบฉายาหญิงบูโหให้กับเขาเลยทำไมท่านถึงได้ว่ากล่าวเช่นนั้นล่ะ ตงฟางเจียนก็ถอนหายใจยาวหนึ่งครั้งพร้อมกับกล่าวออกมาว่า จักรพรรดิอู่อานนั้นสนใจแต่การต่อสู้เพิกเฉยต่อนิสัยใจคอนอกจากนี้เขาที่เป็นผู้นำเหล่าแม่ทัพยังไม่ได้คลุกคลีกับหวังเทียนหลงเป็นการส่วนตัวแต่เหล่าสูผู้นี้นั้นแตกต่างกันออกไป ข้าได้เห็นมาแล้วว่าคนผู้นี้ดวงตาแพรวๆเล่ห์เหลี่ยมยิบยับหลายสิบปีมานี้ข้าสามารถเห็นนิสัยใจคอของเขาได้เป็นอย่างดี ราชาหนานเซี่ยถึงกับขมวดคิ้วแน่น หวังเทียนหลงนับเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถทางการทหารที่ยอดเยี่ยมบุคลิกสุขุมนิสัยถ่อมตนไม่เคยร้องขอลาภยศเพียงเท่านี้ยังไม่เป็นคนดีอีกหรือ ตงฟางเจียนจึงรีบกล่าวต่อทันที เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคลิกภายนอกแต่สิ่งที่เหล่าสูผู้นี้เห็นนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียกร้องตำแหน่งแต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานเป็นอย่างมาก เหล่าสูคิดว่าหวังเทียนหลงผู้นี้กำลังปกปิดเรื่องราวบางอย่างเอาไว้อยู่และจากที่ดูแล้วเขาต้องการที่จะกลายมาเป็นจอมพลแม่ทัพอยู่ด้วยข้าเกรงว่า ไม่หรอกท่านลุงกล่าวเช่นนั้นมีหลักฐานอย่างนั้นหรือ ราชาหนานเซี่ยได้โบกมือโบกไม้ไปมาเพื่อหยุดการพูดจามั่วซั่วของตงฟางเจียน ข้ายังไม่มีหลักฐานหรอก แต่ตามความเห็นของท่านลุงเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นจอมทัพแม่ทัพอย่างนั้นหรือ เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ข้าเป็นกังวลนั้นผู้เยาว์ของอาณาจักรหนานเซี่ยยังไม่เคยมีผู้ใดได้รับตำแหน่งจอมพลแม่ทัพแต่ในตอนนี้เวลานี้มันแตกต่างกันออกไปมาก ด้วยเทคโนโลยีของฉูเทียนและหอการค้าปาฏิหาริย์ผู้ควบคุมกองกำลังทางบกนั้นไม่จำเป็นต้องมีความสามารถที่สูงก็ได้ ราชาหนานเซี่ยเมื่อได้ยินดังนั้นถึงกับแสดงท่าทางไม่ค่อยพอใจ นี่ท่านต้องการจะเอ่ยสิ่งใดกันท่านลุง หรือต้องการที่จะให้คนธรรมดาไม่ต้องมีความสามารถมาควบคุมกองกำลังป้องกันกำแพงอย่างนั้นหรือ สงสัยว่าแม่ทัพอาวุโสท่านลุงของข้าเนี่ยคงจะเลอะเลือนแล้วจริงๆราชาหนานเซี่ยได้แต่คิดอยู่ภายในจิตใจ ตงฟางเจียนที่เห็นราชาหนานเซี่ยไม่พึงพอใจทันใดนั้นจึงได้กล่าวออกไปว่า เหล่าสูนั้นไม่ได้อิจฉาคนที่มีความสามารถหรอกหากว่าหวังเทียนหลงนั้นเชื่อใจได้จริงๆเหล่าสูก็ไม่มีเหตุผลที่จะแย้งเพียงแต่ว่าคนผู้นี้นั้น ราชาหนานเซี่ยก็รีบหัวเราะออกมาเสียงดังเพื่อหยุดการสนทนาเอาไว้ เอาละเอาละท่านลุงคิดมากจนเกินไปแล้ว แม่ทัพหวังนั้นเป็นคนสุขุม ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด ไม่สนใจในลาภยศ แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบกับท่านลุงได้ทว่าก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ตอนนี้อาณาจักรหนานเซี่ยที่ต้องเลือกคนสักคน ข้าจะเป็นคนเลือกเอง ส่วนการแต่งตั้งจอมพลแม่ทัพนั้น ท่านลุงที่ยังคงแข็งแรงอยู่ และยังสามารถที่จะทำงานได้อีกหลายสิบปี ดังนั้นแล้วไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องกังวลอะไรเลย ตงฟางเจียนในเวลานั้นต้องการจะกล่าวอะไรออกมาอีก แต่ทว่าก็เต็มไปด้วยความลังเลใจ ราชาหนานเซี่ยจึงรีบตอบขัดออกมา ข้าเองก็รู้สึกเหนื่อยอยู่นิดหน่อย ท่านลุงก็ควรที่จะไปพักผ่อนเหมือนกันนะ วันพรุ่งนี้ข้าจะได้ไปตรวจสอบป้อมปราการอื่น เพื่อที่จะได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารทุกคน หลังจากสงครามจบสิ้น เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกที จากนั้นราชาหนานเซี่ยก็จากไป